สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้คือวันที่สามกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ช่องสามสีรวยทรัพย์ได้มาทำบุญตามที่สัญญาไว้ณวัดป่าแห่งหนึ่งณวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาท่านไปดู อาหารที่เฮานำมาถวายภัตตาหารเพลของมื้อนี้นะคะ ภัตตาหารเพล ภัตตาหารเพลที่ ภัตตาหารเพลที่เฮานำมาถวายณวัดป่าแห่งหนึ่งนะคะมื้อนี้ก็จะ ก็มีตามที่เห็นนี่นะคะเมี่ยงปลาเผา เมี่ยงปลาเผานะคะ เมี่ยงปลาเผาค่ะ สามชุดค่ะ นะคะ แล้วก็ในในขณะนี้ก็รอพระอาจารย์ท่าน ลงมา รับภัตตาหารเพล จากทางช่องสามสีรวยทรัพย์นะคะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้ <coughs> ทางช่องสามสีรวยทรัพย์ ก็ได้มาทำบุญถวายภัตตาหารเพลณวัดป่าแห่งหนึ่งนะคะ มื้อนี้เป็นคาถาที่จะให้เฮามีความสุขอยู่เย็นเป็นสุขในชีวิตนะคะ แถวให้ทุกท่านแคปหน้าจอไว้นะคะ ให้ทุกท่านแคปหน้าจอไว้นะคะ นะคะจะพาไปเบิ่ง บริเวณวัดนะคะ พาไปเบิ่งบริเวณวัด มีประตูประตู ไป นี่เป็นวัดป่านะคะ นี่เป็นวัดป่า เป็นบรรยากาศในวัดป่าที่ทางช่องสามสีรวยทรัพย์ได้มาทำบุญประจำประจำนะคะ วัดป่า วัดป่าเงียบสงบนะคะ เกณฑ์เอ่ยเข้าไปทายข้างในได้บ่ตรง ประตูนี่ ฮะโอ้อาจารย์เป็นอยู่ข้างใน โอ้เป็นสวดมนต์ข้างใน เป็นโบสถ์ข้างในนะ เป็น เออ สำหรับมื้อนี้ ฝากคลิปสั้นๆว่าทางช่องสามสีรวยทรัพย์ ในเมื่อได้โชคได้ลาภแล้วก็ได้มาทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาฟ้าดินเจ้าที่เจ้าฐาน ศาลพระภูมิเจ้าที่ภูมิเจ้าที่เจ้าปู่เจ้าย่าเจ้าตาเจ้ายายเจ้าของที่ดินเจ้าของมรดกแผ่นดินในประเทศไทยและแผ่นดินในเพื่อนบ้านซึ่งเราก็จะมีการกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาฟ้าดิน กับสิ่งที่เราได้อธิษฐานจิตไว้นะคะสำหรับมื้อนี้ขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชม คลิปนี้มีได้บุญหนุนนำไปนำกันนะคะได้โชคได้ลาภได้พ้นได้พ้นทุกข์พ้นโศกพ้นโรคพ้นภัย ให้ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บให้มีแต่ความรุ่งเรือง ให้มีแต่มีโชคมีลาภมีความเจริญรุ่งเรืองมีความร่ำรวยไม่เจ็บไม่จนไม่ทุกข์นะคะขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ทางช่องสามสีรวยทรัพย์ ก็ได้มาทำบุญถวายภัตตาหารเพล หน้าวัดป่าแห่งหนึ่งนะคะ แล้วก็อันนี้ยังบ่สามารถเข้าไปถ่ายทำ ในในโบสถ์ได้เนื่องจากพระอาจารย์กำลังทำวัดกันอยู่ซึ่งโบสถ์ข้างในนะถ้าได้มาช่วงสายๆแล้วก็ได้ถ่ายทำไปท่านจะเห็นความสวยงามของวัดป่าและความเงียบสงบของวัดป่าแห่งนี้นะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยในการรับชมคลิปนี้นะคะ